วันนี้นั่งดู คุณปราณปี อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนครั้งแรก ที่จริงให้สัมภาษณ์เมื่อวานแต่ไม่ได้ดูเมื่อวานที่ไม่ได้ขึ้นเวทีอันนี้ลืมเล่าให้ฟังเดินทางไปงาน แห่งหนึ่ง ถูกรับเชิญเป็นพิเศษ ผมไปเจอ อดีตรัฐมนตรีที่หายไปในโลกนี้แล้วที่เขาตามหากันทั้งประเทศเนี่ย <laughs> มองหน้าก็ผมก็ตกใจมาได้ไงแกก็ตกใจผมเหมือนกันว่าผมไปได้ไง <laughs> บอกไม่ได้ <laughs> วันนี้นั่งดูคุณปานปีอธิบายเรื่อง ทำไมต้องลาออกจาก รัฐมนตรีต่างประเทศ เห็นแล้วเข้าใจภาพ คือแกไม่ได้พูดตรงๆแต่ถ้านั่งไล่เรียงดีๆ นั่งคิดดีๆติดตามดีๆก็จะเข้าใจว่าจิ๊กซอว์ไม่ได้อยู่ที่เศรษฐาทวีสิน แกพูด คุณปานปีพูดค่อนข้างที่ชัดเจนมาก จิ๊กซอว์จะไม่ได้อยู่ที่คุณทักษิณตัวไม่ได้อยู่ที่คุณเศรษฐาตัวสุดท้ายแต่อยู่ที่ทักษิณชินวัตร แกก็บอกว่าวันนั้น เศรษฐา เชิญแกมาที่ทำเนียบ อธิบายไม่กี่คำก็จบอย่างที่เป็นข่าวเพียงแต่ว่าพอหลังจากนั้นก็เจอกันที่โปโลกันอยู่เรื่อยๆ คุณเศรษฐาก็ไปเตะฟุตบอลคุณปานปีก็ไปออกกำลังกายเขาอยู่ในกลุ่ม ติ๊งแตงสี่ห้าคนร่วมกันปกติออกกำลังกายเสร็จก็จะมานั่งทานข้าวคุยการเมืองกัน แต่รอบหลังจากที่ เรียกคุณปานปีเขาพบที่ทำเนียบ กลายเป็นว่าคุณเศรษฐาหนีหน้าคุณปานปี คุณสุทธิชัยหยุ่นก็จี้ถามเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์พิเศษคุณสุทธิชัยหยุ่นไปตามไปตามดูได้นะครับใน YouTube เขาก็จี้ถามว่า เป็นเพราะอะไร เขาก็ประเมินเหมือนว่า คุณเศรษฐาไม่กล้าพูดความจริงกำลังหนีความจริงว่ามีการชักใย จากคนที่อยู่เบื้องหลัง ความหมายก็คือว่าวันนี้มันเป็นหลักฐานชัดเจนว่าคุณทักษิณชินวัตร เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังการปรับครม.ซึ่งผิดเงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราว เอาแค่เดินทางไปเชียงใหม่ไปเจรจาชนกลุ่มน้อย ผู้นำนี่ขนาดเขาสนิทกันนะ ผู้นำทหารพม่าก็บอกว่า ไม่ได้เคยคิดไว้แบบนี้แล้วคุณทักษิณไม่มีไม่สมควรมาทำบทบาทนี้มันเป็นการแทรกแซงเอาแค่นี้คุณทักษิณก็น่าแหกแล้วแล้วก็ยืนยันชัดเจนว่าคุณทักษิณเคลื่อนไหวทางการเมืองทำไมกรมคุมประพฤติ ถึงปล่อยตัวออกมาเพ่นพ่านแบบนี้ ทำไมกรมคุมประพฤติถึงปล่อยให้ออกมาเดินทางไปนู่นไปนี่แล้วสร้างเงื่อนไขทางการเมืองทำให้สังคมไทยเปลี่ยนไปขนาดนี้แทนที่ จะจัดการตามกฎหมายคุณเอาคนนอกกฎหมายมาเคลื่อนไหวชี้นำทางการเมืองอยู่ได้ นี่ถ้าคุณยิ่งลักษณ์กลับมานี่ มันก็จะกลายเป็น สังคมไทยหมดละ โดนครอบครัวชินวัตรพี่น้องที่โดนคดีทุจริตคอร์รัปชันสองคนพร้อมกันออกมาชี้นำทางการเมือง พรรคเพื่อไทยก็ ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับวันนี้ก็แตกระส่ำ วันนี้เนี่ย เออดูสงครามภายในพรรคร่วมนี่สนุกดีนะ ดูสงครามภายในพรรคร่วมก็สนุกดี อนุทินชาญวีรกูลบอกว่า คุณสมศักดิ์เทพสุทิน ตอนที่นั่งเป็นรัฐมนตรีร่วมกันคุณสมศักดิ์เป็นรัฐมนตรียุติธรรมประชุมเรื่อง จะแก้กฎหมายให้กัญชา ไม่เป็นยาเสพติดแต่เป็นยารักษาโรคได้ นั่งประชุมอยู่ด้วยกันทำไมคุณสมศักดิ์ไม่ค้าน สมัยนั้นนั่งอยู่ด้วยกันทำไมไม่ค้าน วันนี้คุณสมศักดิ์ในฐานะรัฐมนตรียุติธรรม วันนี้มาบอกว่าที่ไม่ค้านตอนนั้น เพราะว่า เกรงใจไม่มีใครกล้าค้าน มาถึงตอนนี้รู้ข้อเท็จจริงแล้วก็เลย ประกาศให้กัญชาเป็นยาเสพติดสวนทางกับพรรคภูมิใจไทยทันที ก่อนหน้านี้เนี่ย คุณอนุทินบอกว่าดิวที่ไปเจรจาขอที่พรรคเพื่อไทยมาเจรจา ขอให้ภูมิใจไทยไปร่วมกับพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลดิวหนึ่งก็คือว่า สนับสนุนให้กัญชาเป็นยารักษาโรคตามที่พรรคภูมิใจไทยเสนอแต่วันนี้ผ่านมาแปดเดือนเก้าเดือน กลายมาหักพรรคภูมิใจไทยแล้วปล่อยให้สมศักดิ์เทพสุทินคนของพรรคเพื่อไทยออกมาชนกับพรรคภูมิใจไทยตรงๆนี่ก็คือมวยเกิดขึ้นระหว่างพรรคร่วมซึ่งน่าสนใจมาก อย่างที่อาจารย์กบพูดหรือพี่ปองพูด ครั้งนี้อาจรัฐบาลอาจอายุสั้นกว่าปกติครับพี่น้องครับ นี่ก็ต้องรอดูนะ อาจจะเร็วขึ้นก็ได้ เพราะเรื่องบางเรื่องพอมันมีความขัดแย้งมันประสานร่องรอยกันยากนะพอมีรอยร้าวแล้วประสานร่องรอยกันยาก ดังนั้นเนี่ย จะร่องรอยแบบไหนก็แล้วแต่ ให้จับตาดูปฏิกิริยาวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภา ยี่สิบเก้า พฤษภาที่อัยการนัดฟังคำสั่งว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้องทักษิณชินวัตรในข้อหาผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสอง เพราะบางทีอำนาจมันอาจจะเปลี่ยนมาเป็นบอกฟ้องทักษิณชินวัตรแล้วนำตัวไปฝากขังได้ทันทีเลย ก็คุณตอนนี้คุณแสดงบารมีเหลือเกินเนี่ยคุณกำลังบอกว่าไม่มีใครสามารถจัดการคุณได้ ไม่ใช่แค่ฝ่ายการเมืองวันนี้ทักษิณชินวัตรไม่ได้ท้าทายแค่ฝ่ายการเมืองแต่กำลังท้าทายกระบวนการยุติธรรมทั้งกระบวนการรวมทั้งท้าทาย ความมั่นคงของประเทศด้วย ดังนั้นข้อสันนิษฐานที่ผมเคย ว่าเล่าก่อนหน้านี้สิบข้อวิกฤต ข้อสันนิษฐานที่บอกว่าหรือทักษิณชินวัตรจะคิดเป็นประธานาธิบดีเนี่ยอาจจะเป็นความจริงจากสิ่งที่เขาทำก็ได้ เพราะสิ่งที่เขาท้าทายอยู่มันเกินหน้าที่คำว่านายกรัฐมนตรีการเดินทางไปเจรจากับชนกลุ่มน้อย ฟังน้ำเสียงดูแล้ว ไม่ใช่ว่ารัฐไม่รู้ไม่ใช่ว่าเศรษฐาไม่รู้ ฟังน้ำเสียงดูแล้วจากการสัมภาษณ์ของคุณปานปีไม่ใช่ว่า เศรษฐาไม่รู้ แต่ ได้รับการเอื้อประโยชน์อำนวยประโยชน์อำนวยการประสานงานจากฝ่ายรัฐ ไม่งั้นคุณทักษิณไม่สามารถติดต่อชนกลุ่มน้อยมาเจรจาข้ามมาพูดคุยได้ที่เชียงใหม่นะ คือเขาข้ามแดนมาเมืองไทยเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย คิดง่ายๆว่าเขาอยู่ประเทศพม่าสู้รบกันอยู่ คุณข้ามมาเมืองไทยมาเชียงใหม่ในขณะที่เขายังสู้รบกันอยู่ข้ามมาอาจจะถูกเก็บจากสายพม่าตอนไหนก็ได้ใช่ไหม คือพม่าเขาก็มีสายลับอ่ะ ฝ่ายทหารพม่าเขาก็มีสายลับคุณข้ามมาในเมืองไทยเข้ามาที่เชียงใหม่มาพบทักษิณเนี่ย ถ้าไม่ได้เอื้อประโยชน์จากฝ่ายรัฐบาลเขาจะข้ามมาอย่างไรใช่ไม่ใช่ ดังนั้น สิ่งนี้มันเลยบอกว่า เศรษฐาทวีสินปฏิเสธการรับรู้ไม่ได้การเป็นว่ากลายเป็นว่า ทักษิณชินวัตรเคลื่อนไหวเหนือเศรษฐาทวีสิน มีอำนาจเหนือในการเจรจาทวีสินทวีสินมอบดาบเล่มหนึ่งแบบลับๆให้เจรจาเพื่อชูคำว่าทักษิณเหนือประเทศไทยทักษิณคือผู้นำทางอาเซียนถึงทางเอเชียใช่ไม่ใช่ แต่เผอิญดีลนี้พม่าเขาไม่เล่นด้วย รัฐบาลทหารพม่าชนกลุ่มน้อยที่มาเจรจาเขาก็ไม่เล่นด้วย ทักษิณเตรียมเอกสารไปให้เขาเซ็นเขาก็ไม่เซ็น ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ มันเกินดีลมันเกินการเจรจา อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลอาจจะอายุสั้นกว่าที่เราคิดก็ได้ใช่ไหมครับพี่น้องครับ เรื่องนี้เฝ้าติดตามกันต่อไป มีผู้หลักผู้ใหญ่สื่อสารมา ขอบคุณแสดงความห่วงใยพี่น้องทุกท่านที่มาเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็เริ่มมีพันธมิตรเดิมๆมีเพื่อนพ้องเดิมๆจะทยอยมาขึ้นเวทีเรื่อยๆยืนหยัดการต่อสู้ร่วมกันครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับ